สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ โอ้ย วันนี้พี่พลอยจะไป บริจาคโลงศพ นาเกลือมูลนิธิอะไรนะ ลืมละ มูลนิธิปอติ้งตึงนาเกลือที่ลานโพอ่ะพี่พลอยจะไปบริจาคโลงศพ วันนี้เป็นวันพระเนาะ อยากไปบริจาคโลงศพ <laughs> เดี๋ยวเช็ดลูกสาวก่อน ทำความสะอาดลูกสาวสักหน่อยแล้วค่อยไป <laughs> ทำความสะอาด บ่อยๆ ว่าจะไปทำเมื่อวานนี้แล้วล่ะ แต่เมื่อวานนี้มีธุระหลายที่เลยไม่ได้ทำ เลยเดี๋ยวไปทำวันนี้ดีกว่า ร้อน เพื่อนๆทานข้าวกันหรือยังคะ พี่พลอยยังไม่ได้ทานข้าวเลย ยังไม่หิว เดี๋ยวไปทำบุญก่อน เมื่อวานฝนตกเปื้อนเลย เช็ดแล้วก็เปื้อนเลย หน้าก็ยังไม่หายตากแดดอีกละ โอ้ย หน้าฝนเนาะ พอเช็ดแล้วก็เปื้อนอีก อากาศร้อนๆอย่างเงี้ยดี โควิดไม่มีเนาะ อากาศร้อนๆ โควิดมันกลัวแดด แต่ก่อนพี่พลอยเป็นคนที่ว่ากลัวแดดมาก เดี๋ยวนี้ไม่กลัวละ ชอบ โควิดมันจะได้ไปจากห่างๆเรา <laughs> โควิดมันจะได้ไปห่างๆเรา เช็ดพอนั่นๆเฉยๆเดี๋ยวพอเวลาหมดหน้าฝนแล้วก็เอาไปล้าง
เอาเธอไปซื้อกาแฟ ร้านไม่เปิด
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้พี่พลอยเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมเหมือนเดิม เวลาจะออกไปไหนทีนึงก็เช็ดทีนึง พี่พลอยเป็นคนที่ว่า ถ้าออกไปไหนเนี่ยถ้าไม่เช็ดนี่มันเหมือนยังไงไหม <laughs> ขอให้เช็ดหน่อยนึง ยิ่งเมื่อวานนี้พอดีฝนตกไง พอดีพี่พลอยว่า พี่พลอยเคยไปแบบบริจาคโลงศพเป็นประจำไง พอดีช่วงนี้มันโควิดก็เลยห่างหายไปหน่อย พอดีช่วงนี้เขาเปิดละ พี่พลอยก็จะไปวันนี้ พี่พลอยชอบบริจาคโลงศพชอบทำทุกอย่าง ทำนิดทำหน่อยก็คือบุญเนาะ เสร็จละแค่นี้ เอาแค่นี้ก่อนพอ แค่นี้ก็ สะอาดแล้ว เดี๋ยวหมดหน้าฝนแล้วค่อยเอาไปอาบน้ำ แล้วก็แว็กเงาให้สวยๆ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยไป ทำบุญบริจาคโลงศพก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ไปทำบุญด้วยกันนะคะ บ๊ายบายจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ